Shit.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับ LEGO BIKE Channel อีกครั้งนะครับ แล้วก็จากคลิปที่แล้ว
วันนี้ต่ อความเดิมจากคลิปที่แล้ว
ใช่ครับ
เรื่องของ
เจ้าเรื่อง
ปั๊ม CO2
ใช่
เราเหมือนจะแย่งกันคุยนะคุณอู๋นะ
ใช่ครับแย่งกันคุยนิดนึงฮะ
ครับ เรื่องของปั๊ม CO2 ที่คลิปที่แล้วเรานำเสนอเรื่องของการใช้งานนะ ว่า เราจะได้เห็นถึงความสะดวก ความรวดเร็วประหยัดเวลาแล้วก็ save แรงให้เราปั่นต่อใน route นั้นเคลียร์ route ให้จบ
ใช่ครับ
สนุกกับการปั่นต่อเนื่องได้โดยที่แรงยังเหลือไม่ได้หมดไปกับการนั่งปั๊มลมจากตัวสูบพกพา เนาะวันนี้ก็เลยจะ
มา
มาเพิ่มเติมข้อมูลและรายละเอียดของเจ้าตัวปั๊มชุดนี้
ใช่ครับ
นะคุณอู๋ลองนำเสนอดูครับ
ดีครับเดี๋ยวผมจะลองรีวิวเท่าที่ผมเห็นอุปกรณ์วัสดุให้ฟังนะครับ คืออันดับแรกนะครับตัว เจ้าตัว หัววาล์ว CO2 ตัวนี้ครับ จะทำจาก วัสดุอลูมิเนียมนะครับ CNC อย่างดีนะครับ แล้วก็มีการเลเซอร์ ตัวแบรนด์ S - Fight นะครับ เข้าไป สวยงามครับแล้วก็
ให้งานสวยนะคุณอู๋นะงานพ่รีเมียมขึ้น
ใช แล้วก็ตัววาล์วตัวนี้นะครับ ในเวลาที่เรา ใส่เจ้าถัง CO2 เข้าไป น้ำหนักรวมเวลาเราพกพาไปเนี่ยจะอยู่แค่ 89 กรัม
การใช้งานไอตัวปั๊ม CO2 เนี่ยคือจริงๆ1ถังถ้าอย่างใช้กับเสือภูเขาถ้ายิ่งปีปัจจุบันเนี่ย จักรยานเสือภูเขาเรามันก็จะเป็นขนาดที่ล้อที่ใหญ่ขึ้นนะ
ใช่ครับ
พวก 27.5 แล้วก็ 29 อย่างเงี้ยปริมาณลมมันก็จะเยอะขึ้น1 ถังกับล้อเสือภูเขา
29 ใช่
service ได้แต่ก็จะยังไม่หมดยังเหลืออยู่นิดนึง แต่ถ้าเป็นของ road bike
เสือหมอบล้อ
พวกเสือหมอบพวกล้อเล็กเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณครึ่งถังนิดๆและจะยังเหลือค้างถังอยู่ แต่กรณีนี้เราจะไม่ถอดถังออกมาเก็บนะโอ้
เพราะอะไรครับพี่ปุ๊
มันจะถอดออกมาเก็บไม่ได้เพราะว่าการกักเก็บลมลักษณะแบบนี้มันไม่มีวาล์วตรงไหนมาปิดอยู่อยู่แล้วสู้เก็บไว้เหมือนเดิมมันจะเก็บรักษาลมได้อีก
ไว้ ลักษณะไหนเลย
ใช่เก็บไว้ลักษณะนี้เลยถึงเราจะเติมไอ้ตัวล้อเราจบไปแล้ว
ไปแล้ว
ตัวที่เรารั่ว
ครับ
คราวนี้อย่างแรกก่อนเลยเตือนเรื่องของห้ามถอดออกนะเพราะว่าแรงดันมันยังค้างอยู่ครับ
ในถังยังคงค้างอยู่
เดี๋ยวมันจะปุ้งปังอันตรายได้ก็คือค้างไว้อย่างนี้เลย
ครับผม
เสร็จแล้ว การกักเก็บลมการต่อเนื่องของมันค้างได้อยู่คร่าวๆเหมือนที่เราเทสวันก่อนก็ประมาณ
ประมาณ
4-5 ชั่วโมงได้อยู่
อ๋อเยอะอยู่นะครับ
ก็อาจจะเป็นการไว้ support อีกรอบหนึ่งก็ได้ถ้าเกิด
เพื่อ
เผื่อรั่วอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
แต่ไม่สามารถเก็บข้ามวันได้แล้ว
ครับ ใช่ครับยังไงก็ต้องการกักเก็บลมอ่ะมันเอาไม่อยู่อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ตัวหัววาล์วของเราน่ะค่อนข้างจะ
เซฟลมไว้อยู่
save ลมไว้อยู่ได้เยอะเพราะว่าตัววาล์วมันมีวาล์วระบบปิดเปิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
กดทำงานมันถึงจะปล่อยตัวลมออกมา
แล้วก็ ทำไมทาง S - Fight ถึงเลือกใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียม
คุณรู้ว่า
หนึ่งคือเวลาเราใช้งานเนี่ยครับตัวถังตัวนี้จะเกิดความเย็นแล้วเกิด condense นะครับเป็นไอน้ำขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดเราใช้วัสดุเป็นเหล็ก อาจจะทำให้เกิด
สนิมนะ
สนิมได้ครับซึ่งทำให้อายุการใช้งานเนี่ยสั้นลง เราก็เลย เลือกที่จะใช้เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ต้องบอกว่าอะไรนะเรื่องราคา
ครับ
ครับราคา 1 ชุดของเจ้า S5 ตัวนี้ครับตัวชุดเติม CO2 ตัวนี้ครับจะใช้ได้กับ จุ๊บเล็กแล้วก็
จุ๊บใหญ่
จุ๊บใหญ่ครับ
ครับ
ซึ่งแทบจะครอบคลุมทุก
หัวจุ๊บของจักรยานอยู่แล้ว
ใช่
ใน1เซตก็คือมีหัวปล่อยแล้วก็ครับ
วาล์ว1 อันครับแล้วก็
ให้ถัง
จะให้ถัง CO2 2 ถัง
ครับ
ครับผม
ในคราวต่อไปถัง refill มันก็ใบหนึ่งมันก็69 บาท
ตกอยู่ประมาณใช่ครับ 69 บาทใช่ต่อ1ถังสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้ทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe ให้กับช่อง LEGO BIKE Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ